เขียวไม่สวย
เอาสีฟ้า
สีแดงไหมอะ
สีแดง
อ๋อสีแดงแบบนี้แหละ คู่นี้มันเล็กไปแล้วลูก
เอดูสิน้องเพลง เอ๊ะเอ๊ะน้องเพลง เอ๊ะน้องเพลงแล้ว
วันนักดาเลย
เนี่ยดูรองเท้าสิ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน้าเมื่อกี้หน่อย
ใส่
อธิบายด้วยครับคืออะไร
สวยไหม
ตู้ลำโพงครับเขาขึ้นจอให้เราดูครับ
แล้วยังไง หรอปกติวาดจากไหนครับ
ก็ดูจาก
หน้าข้างๆกันเหรอครับ วาดตามตัวอย่างเหรอครับ
ครับ
ท่าทางสนุกมากเลยเนาะ
ครับ
สนุกขนาดไหน
มีความสุขเลยครับ
ขนาดไหนขนาดไหน
ขนาดมีความสุขเลยครับ
เป็นอะไร
เป็น
ชีอะไร
ความรู้เป็นชีวิต
จิตใจ
จิตใจ
โอเค bye bye ก่อน
ไปครับ
สวัสดีก่อนไหนหล่อๆทำไง
ดีครับ
มองกล้องด้วยสวัสดีครับก่อน
ครับ
รักใคร
รักป้าครับ
รักใครอีก
รักยายครับ
ใครอีก
ตายครับ
รักใครอีก
รักไม้ครับ
รักใครอีก น้องอะไร
น้องต้นสน
เขาเป็นใคร
เขาเป็นน้องที่ดี
รอดียังไงอ่ะ
ก็ไม่พูดตาคำหยาบ
รอ
แต่ว่าการ์ตูนจะดูเพลงอย่างเดียว
แล้วไงอีก
เดี๋ยวดูลำโพงเดี๋ยวจะว่าดีๆต่อ
วาดอะไรอะครับ
วาดตัวปิดนะครับที่ปิด
ทำไมถึงต้องปิดครับ
เพราะว่ามันจะได้ดูสวยๆครับ
อ๋อเหรอ
รู้แล้วไหมครับ ดูน้องหัวร้อนนะดิ้น